นี่นะคะ ที่นี่ก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับบอนสีนะคะทุกคน ที่นี่พี่นัทเขาก็คือเก็บสะสมไว้ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชาวสมุทรปราการแล้วก็ใกล้เคียงนะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นบอนสีโบราณนะคะทุกคน ตะลุยบอนสีต่างๆ
ใช่มันจะมีบางเล่มที่หายาก
มันมีเล่มไหนที่หายากบ้างคะตอนนี้
จะเป็นเล่มนี้ เล่มนี้จะเป็นเล่มที่หายาก
เก่าแล้วใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ผ่านมือผมแค่5เล่ม
อ๋อ
ไม่ถึงด้วยแต่ประมาณนั้นที่ผมหาได้นะ
ค่ะ
แต่คนอื่นผมไม่รู้เพราะผมมาเองอ่ะหาหนังสือส่งลังบอน
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีเฉพาะก็คือผมรู้จักสวนใหญ่ๆก็เพราะหนังสือนี่แหละเพราะว่าเขาบอกเอมีหลายเล่มมาแบ่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
หนังสือเนาะ อ๋อ ตอนนี้ราคาก็คือ
ประมาณนี้ อย่างนี้ไอ้เล่มเนี้ยก็ 2-3 พันละใช่มีคนเคยให้หมดเลยนะก็หลายบ้านอยู่แต่เราก็ไม่รู้จะไปหาจากไหน
ค่ะ <chuckles> อนุรักษ์ไว้
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้จะหายาก
นี่
แล้วก็ พวกวารสาร
เยอะมาก
อย่างเงี้ยมันจะเป็นตับเก่า
อ๋อ
พวกนี้ตั้งแต่ปี 2525 ครับ
อืม
ใช่อันนี้ที่มันมีเสน่ห์อันนี้คือมันมีตับประตูวัง
อืม
ก็คือที่สูญหายไปหมดแล้ว นี่ครับ ตับประตูวังก็คือวังวัดพระแก้วครับ
ตับประตูวัง
มันจะเป็นประตูวังแบบเนี้ยที่
ค่ะ
อยู่รอบ พระมหาบรมราชวัง
ค่ะ
เนี่ยครับ ก็จะมีอยู่ประมาณกี่ประตู10
อื ม
ประตูหรือยังไงชื่อเขาพอครับแต่ว่า
อืม
สูญหายไปหมดแล้ว
เป็นชื่อตามประตูเลยนะคะ
ใช่ครับมันจะอยู่ชื่อประตูถ้าไปนะครับสังเกตตรงเนี้ยจะมีชื่อหมดเลยครับ
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ ก็จะมี อะไรวิเศษชัยศรี
ค่ะ
พิทักษ์บวร
ค่ะ
แต่บอนที่สวยที่เขาบอกว่าเคยประกวดก็คืออนงคลักษ์เนี่ย
อ๋อ อนงคลักษ์
แต่ว่า พวกนี้
ตอนนี้แทบไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ไม่มี
อื
เลยครับใช้คำว่าไม่มีแต่ไอ้คำว่าคล้ายกับคำว่ามีมันต่าง
ม ต่างกันเนาะ
ใช่แต่โอเคถ้าตอนนี้เอามาแล้วมาเทียบใช่คล้ายก็ยังถือว่าคล้ายแต่เขาอาจจะไม่ให้ตั้งชื่อเป็นชื่อนี้เพราะพวกชื่อพวกนี้เขาเรียกว่าชื่ออนุรักษ์เขาอาจจะให้ใช้แต่
ตัวดั้งเดิมเนี่ย อืม ชื่ออะไร
จะใช้คำว่าหนึ่งเหมือนพิษณุโลกต้นหนึ่งกับต้นสองใช่ครับ
อ๋อ
มันจะมีอยู่ครับ
โอเค
ใช่แล้วส่วน อันนี้เราก็บางเล่มมาหายากอย่างอันนี้ผมก็ประมูลมาจากสมาคมบอนสีนี่แหละ
ค่ะ
ตอนนั้นเอาเงินเข้าสมาคม เขาแบบถ้าเขาแบบไปค้นเจอหรือ พวกสมาชิกในสมาคมเขาเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยครับเนี่ย
ค่ะ
อย่างนี้ประมูลมา พันกว่าบาทมั้ง
อืม
ใส่ตอนนั้นใส่อยากได้จะ
<chuckles>
เนี่ยก็สมาคมเขาก็จะไม่มีอะไรมากส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับ
รวบรวม
บอนที่ประกวดในปีนั้นๆเนี่ยครับเนี่ยหมอจินดา
ค่ะ
จันทโคลบเท้าลำไพตอนนี้เท้าลำไพมาแรง
โคบุตร
เริ่มเท้าลำไพมีราคาใช่ครับ
เริ่มมาแล้วเนาะ นี่นะคะ
โคบุตร เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนนี่ประกวดเนี่ยเขาจะประมาณนี้ครับก็คือ
แต่ละปีนี่ ค่ะ
ไม่อะไรมากส่วนมากก็จะเป็นกระถาง
ค่ะ
ดินเผา ซะส่วนใหญ่สมัยก่อน
อืม นี่เขาจะตั้งกันแบบนี้เลยเนาะ
ใช่แล้วก็พิเศษคือสมัยก่อนจะต้องกันเชือก
กั้นเชือก
บอนนี่ไม่สามารถ ไปจับบอนใบเขาได้เลยแต่สมัยนี้โอเคเขาก็ ไม่ค่อยอะไรมากก็ไปถ่ายใกล้ๆได้สมัยก่อนนี่เราต้องยืนไกลๆใช่ครับเพราะว่า
เนาะ อาห้ามใกล้ด้วย
สมัยก่อนบอนนี่พ่อผมตอนนี้อายุ60แล้ว
ค่ะ
ท่านบอกว่า ใบละ100ตอนเขายังเด็กๆเขาก็อยากได้ว่าบอนแบบนั้นใบละ100
โอ้ ค่ะ โอ้โฮ ตอน
สมัยก่อนทองบาทเลย
ใช
<laughs> บาท
่ๆ เนาะ ที่ ลองเทียบกับทองดู
ใช่ใช่ครับลองเทียบกับทองดูครับ
อา นี่ค่ะ
เพราะว่าอันนี้พ่อผมเล่าให้ฟัง
ที่นี่ก็คือดั้งเดิมตั้งแต่สมัยคุณพ่อเลยนะคะ
ใช่แต่ว่ามาเริ่มเก็บก็คือช่วงที่ เราเริ่มแบบ ค้นคว้าหาข้อมูลใช่ครับส่วนแรกที่ไปก็คือสวนพิพัฒน์พงศ์
อืม สวนพิพัฒน์พงษ์
ใช่ครับเมื่อก่อนไป สามกระถาง100เปิดเอาเลย
ที่ชายชลเนาะ
<laughs> ใช่ชายชนนี่
อา
เอาเลยครับราคาเดียวกัน
<chuckles>
ไม่ได้อะไรมาก
เนาะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นซ่อนอยู่ในหนังสือ จะเป็นพวกลงหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นอ่ะ
อืม
มันซ่อนมากับของแถมเรียกว่าของแถม ก็คือ
อ๋อ
คนที่เขาเก็บหนังสือเนี่ยก็พวกที่เขาอนุรักษ์เหมือนกันแล้วพอ
ค่ะ
พวกนี้เขาขายทิ้งชั่งกิโล ร้านหนังสือมือสองไปเอามา
ค่ะ
พวกนี้มันจะซ่อนอยู่ในหนังสืออย่างเงี้ยเนี่ยผมได้มาเนี่ยมันจะมีพวกนี้ซ่อนอยู่
อ๋อ
ผมได้มาทีไรผมต้องมาคลี่ดูก่อน
ค่ะ
ใช่คลี่ดูว่ามีอะไรอยู่ในนั้นไหมอะไรเงี้ยบางทีก็เจออย่างล่าสุดที่เจอก็คือ
อื ม
ใบโบชัวใบประกาศ
ค่ะ
ที่เป็นการจัดประกวดบอนสีใช่
รัง อื ม เป็นเหมือน
มีอยู่แหละแต่ไม่ได้เอาลงมา